สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ พรุ่งนี้หวยก็ออกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงเนียงจะมาสรุป โค้งสุดท้ายเลขวิ่งที่มาแรงให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนที่ชอบวิ่งก็วิ่งได้เลยนะครับ โค้งสุดท้ายเลขวิ่งมาแรงนะครับ งวดนี้ลุงเนียงให้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เลขวิ่งวันนี้ได้มาจากสูตร ทุกสูตรที่สรุปรวมกันแล้วนะครับ มีชนมากที่สุด ก็จะมาเป็นเลขวิ่งที่มาแรงนะครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นนั้นก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ตามธรรมเนียมเช่นเคยนะครับ เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับเอาละครับ เลขวิ่งงวดนี้นะครับ เลขวิ่งที่มาแรงมีเลขอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ มี5แล้วก็1นะครับ5แล้วก็1นะครับ อันนี้ เลข2ตัวนี้เป็นเลขที่ลุงเนียง มั่นใจว่าจะมา1ตัวแน่นอนนะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชม นำไปพิจารณาดูนะครับ ว่ามันตรงใจกับใคร บ้างนะครับถ้าตรงใจ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ2ตัวนี้ ลุงเนียงฟันที่ 5นะครับ วิ่ง บนล่างเลยนะครับ5ตัวเดียวนะครับ ครับ วิ่ง5บนล่างตัวเดียวนะครับ ลุงเนียงแถมจับคู่ให้นะครับอันนี้ลุงเนียงจับคู่ให้ สำหรับตัวที่ลุงเนียงชอบนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่ชอบ จะไปจับคู่กับเลขที่ท่านผู้ชมชอบเอง ก็ได้นะครับ แต่ที่จับให้นี่เป็นเลขที่ลุงเนียงชอบนะครับ3หางนะครับกลับด้วยนะครับ กลับด้วย 3 หางนะครับ 50 ก็ 05 51 15 52 25 นะครับ ลุงเนียงเขียนให้แค่ 3 หางนะครับ ให้ไป พิจารณาดูเอาเองนะครับ 3 ตัวนี้เป็น ตัวที่ลุงเนียงชอบเท่านั้นนะครับ ลุงเนียงไม่ได้บอกว่ามันจะออกตัวนี้นะครับ แค่บอกว่า 3 หางนี้เป็นเลขที่ลุงเนียงชอบนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชม ชอบเหมือนลุงเนียงก็สามารถจัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ทุกตัวเลข เป็นแค่แนวทางนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเลขประจำงวดวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน นะครับ 2566 นะครับ อันนี้ เอาละครับ ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ